ใหม่ภู้ไทกะเสอ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์อีกแล้ว สิพามาอัปเดตถมที่ อาทิตย์ว่างหั้นกะถมที่แล้ว ถมที่แล้ว แต่ว่าอาทิตย์นี้เพิ่นปรับที่เรียบร้อย ปรับที่ให้มันเพียงเนาะ ปรับที่ให้มันเพียง หรือว่าเขาเอิ้นว่ามันหาบ บ้านข้อยเอิ้นว่าให้มันหาบ ให้มันเพียงกัน ปรับเรียบร้อย แล้วก็จักเพิ่นตีเส้นได้เพิ่นหม่องนี้ เป็นหลักเป็นหลักอยู่ มีกล้าเฮาไปเก้อเด้ มันสิไปเตะของเพิ่นล้ม <laughs> หม่องนี้เพิ่นก็วางท่อน้ำ หม่องน้ำไหล น้ำเสียเนาะ เพราะว่าแต่เก่าเพิ่นมีได้วางน้ำ มันละท่วมน้ำนะ แล้วก็ท่อแต่เก่ามันตัน เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งรอบๆ อัปเดตมีหลายมื้อนี้ ย้านพี่น้องเบื่อ พามาชมว่าขี้ดินมันเพียงกันแล้ว เพิ่นมาปรับ มาปรับเพื่อมันเพียงกันแล้ว เดี๋ยว มีกล้าไปเก้อของเพิ่นดอก ลักแถวนั้นมื้อนี้ สิไปเตะของเพิ่นล้ม <laughs> พาย่างเบิ่งรอบๆ ก็พอแล้ว เดี๋ยวเบิ่งสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อ นี่ก็เป็นภาพที่เพิ่นปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้ว ปรับจนมันเพียงมันหาบกันแล้วเนาะ อันนี้ก็สิเป็นตัวหน้าทาง หน้าทางเฮา เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งทางหลังบัดนี้ ก้อนอิฐผู้วางไว้นี่อาทิตย์ก่อนเนาะ เพิ่นก็เอาไปเซออันหม่องนั้นเรียบร้อยแล้ว หม่องนั้นล่ะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง โอ้ย ทั้งหนาวทั้งมาถ่ายให้เบิ่ง <laughs> ถ่ายเก็บไว้เบิ่ง ท่อหม่องอัน หม่องน้ำเสียเพิ่นก็วางเรียบร้อยแล้ว นี่ อันนี้หม่องเป็นหม่อง เพิ่นเอาดินคูนขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว มีเหื้อมันเจินเนาะ มีเหื้อมันอิฐมันล้มเห็นเด้ หม่องนี้ผู้พามาถ่าย พามาเบิ่งมื้อนั้น มันยังเป็นเพนเลอเขาเอิ้น มันยังเป็นหลุมอยู่ มีทันได้แล้วมื้อนะ มื้อนี้แล้วแล้ว เต็มเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว อันนั้นหม่องท่อ ท่อน้ำ ท่อน้ำเซลงไปหั่น นั่น เรียบร้อย มื้อนี้เรียบร้อย อันนี้ก็หม่อง เพิ่นน่าสิเฮ็ดหม่องห้องน้ำมีจักแล้วหม่องนี้ มันเป็น เขาเอิ้นว่าเพนลือบ้านเฮา บ่อเกลอะ บ่อเกลอะ เขาเอิ้นว่าบ่อเกลอะ เพิ่นฝัง บ่อบักใหญ่หนึ่ง มีได้ถ่ายให้เบิ่ง เพิ่นฝังแล้วก่อน ดี หม่องนี้ หม่องพักน้ำเซ เต็มนี่มันก็สิไหลลงไปพู้นละ พู้น ฮูบักใหญ่ อันนี้ก็เป็นคลองน้ำ คลองน้ำแต่หน้าทาง มาฮอดทางหลังกัก พู้น จักยาวมียาว เบิ่งเอา 100 เมตรพู้นละ อันผู้อยู่กลางท่อจักเป็นท่อพอเด้อ เดี๋ยวคันเพิ่นมาประกอบให้เบิ่งได้สิมาถ่ายให้เบิ่งบัดนะ แต่เก่าหม่องนี้ก็สิเป็นแบบเลิกๆ มีได้ขี้ดินถมเป็น บัดนี้เพิ่นถมมาจนเพียงกันเบิดเลย ฮอดจอดกันเบิด ทั้งกว้างทั้งใหญ่ โอ้ย ขี้ดินเฮือนได้ส่ำนี้แต่ละคักเนาะ พู้น ฮอดหน้าทางกัก มื้อนี้ก็มีได้พามาชมดน มีได้พามาอัปเดตดนเนาะ เพราะว่ามันก็มีได้เปลี่ยนแปลงเพิ่นหลาย แต่ว่าเพิ่นก็ปรับพื้นที่เรียบร้อย เต็มที่ เฮ็ดให้ดินมันแน่นแล้ว เต็มที่สิตั้งเฮ้าขึ้นเนาะ สิตั้งเฮ้า เฮ็ดโครงสร้างขึ้น เฮ็ดโครงสร้างแล้วเพิ่นก็สิ น่าจะเทพื้นปูน เทพื้นปูน โอ้ย เบิดมีแม่นน้อยเด้อ บักกว้างบักใหญ่หนึ่ง เทปูนกะ <coughs> สำหรับมื้อนี้กะ ใหม่ภู้ไทกะเสอก็พามาอัปเดตส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าสิพามาอัปเดตผู้ละอี กะรอเบิ่งใหม่ภู้ไทกะเสอแหน่เด้อ สำหรับมื้อนี้ใหม่ภู้ไทกะเสอก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย